กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้วันนี้สู่เรื่องราวของผัวใหม่ฆ่าผัวเก่าระแวงเมียตัวเองจะกลับไปคืนดี something จิงกระเบลกับผัวเก่า ตัดสินใจบุกไปยิงผัวเก่าตายคาวงเหล้ามีผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขาชื่อว่าเป๋งกันเพื่อนอายุ 32 ปี เขามีอาชีพขับวินเขามีอาชีพเป็นไรเดอร์กันเพื่อน ตัวของเป๋งเขาไม่ใช่คนตัวเปล่าเล่าเปลือยกันเพื่อนเขามีภรรยาอยู่คนหนึ่งชื่อว่าน้องนุ่นกันเพื่อนอายุเท่ากัน 32 ปี เป็นสาวสวยหน้าตาดีนมประมาณ 400 ซีซีสองคนนี้อยู่กินกันมาประมาณ 10 ปีกันเพื่อนมีลูกด้วยกัน 4 คนกันเพื่อน ตัวของนุ่นเองนะครับย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 15 ปีที่แล้วกันเพื่อน เขาเคยมีอดีตสามีกันเพื่อน ชื่อว่าไอกันเพื่อนสองคนนี้อยู่บ้านติดๆกันอยู่ห่างกันไม่กี่กิโลกันเพื่อน ทีนี้ระยะหลังมาเหมือนว่าตัวของไอจะมาตีสนิทกับตัวของนุ่นกันเพื่อน สร้างความหวาดระแวงสร้างความหลอกหลอนให้กับเป๋งกันเพื่อนถ่านไฟเก่ากำลังคุกรุ่นกันเพื่อน เหตุผลหลักๆที่ทำให้ตัวของเป๋งคิดแบบนี้เนื่องจากว่าตัวของไอกันเพื่อน เขามักจะโพสต์กันเพื่อนลักษณะเป็นการโพสต์แซะลักษณะเป็นการโพสต์เย้ยเขามักจะติดแฮชแท็กว่าหันหลังมาเมื่อไหร่ก็เจอกันเพื่อนคำว่าหันหลังมาเมื่อไหร่ก็เจอตัวของเป๋งคิดว่าน่าจะหมายถึงตัวเมียเขานั่นก็คือน้องนุ่นกันเพื่อน หันหลังมาเมื่อไหร่ก็เจอตัวของไอซ์เป็นลักษณะนั้นไปตัวของเป๋งคิดแบบนี้กันเพื่อน นอกจากนี้ตัวของไอซ์กันเพื่อนเวลาเขาไปทำงานเขาเป็นช่างไฟกันเพื่อน ติดไฟตามงานบุญงานบวชเขาก็มักจะเช็คอินกันเพื่อน บางทีก็เข้ามาติดไฟแถวบ้านของเป๋งกันเพื่อน แล้วก็มีการเช็คอิน พร้อมกับติดแฮชแท็กหันหลังมาเมื่อไหร่ก็เจอ ตัวของเป๋งก็เลยคิดไปไกลคิดว่าแฟนของเขานั้นก็คือตัวของนุ่นน่าจะกลับไปคืนดี something จิงกระเบลกับไอซ์อีกกันเพื่อน น่าจะมีการแอบคุยกันกันเพื่อนใช้คำว่าน่าจะก็แล้วกัน เนื่องจากว่าพยานหลักฐานจับได้คาหนังคาเขามันไม่มีกันเพื่อน ไม่ใช่การจับได้ว่าไปนอนด้วยกันในโรงแรมหรือว่าไปไหนมาไหนด้วยกันแต่มันคือความหวาดระแวงล้วนๆกันเพื่อน จึงทำให้ตัวของเป๋งกันเพื่อน ตัดสินใจบุกไปหาไอซ์ที่ทำงานกันเพื่อน ไปต่อยตีกันในรอบแรกมีการแลกหมัดแลกมวยแลกคุยกันอยู่สักพักกันเพื่อนปรากฏว่าตัวของเป๋งสู้ไอซ์ไม่ได้กันเพื่อน ตัวของไอซ์เชิงมวยดีกว่ากันเพื่อน ต่อยตีตัวของเป๋งยับกันเลยทีเดียว ตัวของเป๋งได้แต่ร้องครวญครางกันเพื่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ยถูกหมัดก็โอยถูกตีนก็โอยกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไป หลังจากนั้นสองคนนี้ก็แยกย้ายกันกันเพื่อนสร้างความบาดหมางกินแหนงแคงใจให้กับเป๋งเป็นอย่างมาก ไอชิบหายมึงจะมาตีท้ายครัวกูมึงจะมาเอาเมียกูแถมมึงมาตีกูอีกต่างหาก สุดท้ายท้ายสุดเรื่องราวนี้ก็เลยจบด้วยความตายกันเพื่อน ในวันที่ 4 มิถุนายนปีพ.ศ. 2568 กันเพื่อนช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่ม ตัวของเป๋งตัดสินใจไปกินเหล้ากันเพื่อนกินเบียร์ย้อมใจกันสักนิดหนึ่งเพื่อให้ฮึกเหิมกันเพื่อน หลังจากนั้นเขาได้ตัดสินใจกันเพื่อนกลับไปที่บ้านไปเอาปืนขนาด 9 มม ซึ่งตัวของเป๋งเขาเคยเป็นเด็กช่างกันเพื่อนเคยเรียนเทคนิคเทคโนตรงนี้เองเขามีปืนเก็บไว้กันเพื่อนแผลนี้เองมันยอมกันไม่ได้ศักดิ์ศรีมันค้ำคอกันเพื่อนแม้ว่าจะเป็นความหวาดระแวงล้วนๆแต่มันลุกลามบานปลายถึงขั้นตีกัน ตรงนี้เองเขาก็เลยไม่ยอมกันเพื่อน ตัดสินใจเอาปืนขนาด 9 มม ขี่รถมอเตอร์ไซค์กันเพื่อน แต่งกายเป็นไรเดอร์อาชีพของเขากันเพื่อน ขี่ไปป้วนๆเป็นเปี้ยนแถวบ้านของไอซ์กันเพื่อน ในจังหวะนั้นเองตัวของไอซ์ก็อยู่กับสมัครพวกประมาณ 5-6 คนกันเพื่อนกำลังนั่งกินหมูกระทะกำลังนั่งสังสรรค์กันแบบสบายใจ ตัวของเป๋งทำทีไปส่งอาหารกันเพื่อนมีการสอบถามคนในกลุ่มถามตัวของไอกันเพื่อนบอกพี่ครับพี่ครับพี่ได้สั่งอาหารไหมตัวของไอก็ตอบกลับไปกันเพื่อนบอกผมไม่ได้สั่งอะไรผมไม่ได้ต้องการอะไรกันเพื่อนปรากฏว่าตัวของเป๋งกันเพื่อนบอกพี่ไม่ได้สั่งไม่เป็นไรผมเอามาให้กันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของเป๋งก็ชักปืนขนาด9 มม ออกมาจ่อไปที่วงเล่าบอกผมเอามาให้แล้วไม่ใช่อาหารแต่เป็นลูกกระสุนปืนกันเพื่อนตัวของเป๋งใช้มือกดไปที่ไกปืนเบาๆกันเพื่อนน้ำหนัก 0.4 ปอนด์กันเพื่อนรัวยิงกันเลยทีเดียวเสียงดังเป็นกองชุดตะรึงตึงโป๊ะปัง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 นี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของเป๋งกันเพื่อนลูกกระสุนวิ่งแหวกอากาศคนในวงเล่าแตกกระเจิงกันเพื่อนปรากฏว่าลูกกระสุนเข้าร่างของไออย่างจังกันเพื่อนโดนไป2นัดด้วยกันนอกจากนี้ยังมีลูกหลงกันเพื่อนไปโดนเพื่อนของไออีกหนึ่งคนชื่อว่าต๋องกันเพื่อนเขานั่งอยู่ใกล้ๆไอโดนไป1นัดกันเพื่อนสองคนนี้ล้มฟุบไปกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของเป๋งกันเพื่อนมันก็ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีไปทันทีที่ตัวของเป๋งหนีไปคนในวงเล่าก็เอาตัวของไอและต๋องไปส่งโรงพยาบาลกันเพื่อนเอารถกระบะออกมาเอาสองคนนี้ขึ้นท้ายรถกระบะกันเพื่อนขี่ไปที่โรงพยาบาลอยู่ห่างกันไม่มากประมาณ2 กิโลกันเพื่อนปรากฏว่าจังหวะนี้เองกันเพื่อนตัวของเป๋งมันไม่ลดลาวาศอกกันเพื่อนมันขี่รถย้อนกลับมาดูมันขี่รถย้อนกลับมาเบิ่งกันเพื่อนเห็นแต่หลังไวๆเห็นแต่ไฟไกลๆกันเพื่อนเห็นว่าตัวของไอ้นั่งรถไปโรงพยาบาลตรงนี้เองตัวของเป๋งกันเพื่อนมันก็เลยตัดสินใจขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามกันเพื่อนเสียงบิดรถมอเตอร์ไซค์ดังแงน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 จังหวะนี้เองตัวของเป๋งมันตามไปทันกันเพื่อนบริเวณหน้าโรงพยาบาลพอดีตัวของเป๋งมันไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อนตัดสินใจชักปืนขนาด9 มม ออกมาอีกหนึ่งรอบเสียงปืนสนั่นหวั่นไหวดังขึ้นมาอีกหนึ่งรอบกันเพื่อนตะลึงตึงโป๊ะปัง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 นี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของเป๋งกันเพื่อนลูกกระสุนวิ่งแหวกอากาศเจาะทะลุร่างของไอ้กับต๋องกันเพื่อนซึ่งนั่งอยู่บริเวณท้ายรถกระบะตรงนี้เองเรียกว่าพุนทั้งร่างกันเพื่อนนอกจากนี้ยังมีลูกหลงกันเพื่อนวิถีกระสุนสอดแทรกกระแทกไปที่โรงพยาบาลกันเพื่อนมีคนวิ่งหนีตายกันอลหม่านบางคนป่วยติดเตียงก็ต้องลุกขึ้นวิ่งกันเพื่อนแตกตื่นกันเลยทีเดียวหลังจากตัวของเป๋งสาดกระสุนแบบไม่ยั้งแบบไม่นับหลังจากมันก่อเหตุเสร็จมันก็หนีไปกันเพื่อนทันทีที่ตัวของเป๋งหนีไปตรงนี้เองเหตุการณ์สงบกันเพื่อนเจ้าหน้าที่เขาก็เลยออกมาดูเหตุการณ์ปรากฏว่าตัวของไอ้กับต๋องกันเพื่อนเสียชีวิตคาที่กันเลยทีเดียวไม่ได้ปฐมพยาบาลหรือว่าทำ CPR แต่ประการใดตรงนี้เองญาติจะพาไปส่งโรงพยาบาลในตอนแรกแต่สุดท้ายท้ายสุดต้องเลี้ยวกลับส่งวัดกันเลยทีเดียวกันเพื่อนเป็นจุดจบของรักร้าวครั้งนี้มีคนตายถึง2คนกันเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้มันจะสุดเรื่องราวของเป๋งรักร้าวกันเพื่อนตัดสินใจไปสางแค้นผัวเก่าที่เขาหวาดระแวงว่าจะมาตีท้ายครัวเขาเรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงบทสรุปสุดท้ายตัวของเป๋งถูกจับได้หรือไม่เขาโดนแจ้งข้อหาอะไรบ้างบอกเลยว่าอ่วมอรไทยกันเพื่อนขี้พุ่งแน่นอนยาวเป็นทางด่วนกันเลยทีเดียวกันเพื่อนมาฟังเรื่องราวของเป๋งรักร้าวกันเลยครับผมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ซอยลงปุ๋ยกันเพื่อนตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านละแวงให้ไม่ใช่นะหยอกหยอกบ้านละแหงกันเพื่อนชื่อหมู่บ้านก็ละแวงแล้วตำบลละแหงอำเภอราชหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีกันเพื่อนมีผู้ชายคนหนึ่งนะเขาชื่อว่านายสมยศไวยการกันเพื่อนอายุ32ปีชื่อเล่นว่าเป๋งกันเพื่อนผมขอเรียกสั้นๆว่าเป๋งก็แล้วกัน ตัวของเป๋งมีอาชีพขับรถไรเดอร์กันเพื่อนมีอาชีพเสริมขับวินมอเตอร์ไซค์ทำหลายอาชีพกันเลยทีเดียว เนื่องจากว่าเขามีลูกหลายคนกันเพื่อนตัวของเป๋งมีลูก4คนมีเมีย1คนกันเพื่อนเมียของเป๋งผมก็เรียกสั้นๆว่าน้องนุ่นก็แล้วกันกันเพื่อนตัวของน้องนุ่นเป็นสาวสวยหน้าตาดีอายุประมาณ 32 ปีสองคนนี้อยู่กินกันมาประมาณ 10 ปีกันเพื่อนทีนี้ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 15 ปีที่แล้ว ตัวของนุ่นเขามีผัวเก่ากันเพื่อนใช้คำว่าผัวเก่าก็แล้วกัน คนคนนี้ชื่อว่านายมานะศรีสังกันเพื่อนอายุ 33 ปีชื่อเล่นว่าไอซ์ผมขอเรียกสั้นๆว่าไอซ์ก็แล้วกันกันเพื่อนไอซ์กับนุ่นคบกันตั้งแต่สมัยเรียนกันเพื่อนย้อนกลับไป 15 ปีตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมกันเพื่อนไปมาหาสู่กันเหมือนว่าเป็นแฟนกันกันเพื่อนตอนหลังมาก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันเพื่อน ตัวของน้องนุ่นก็ไปอยู่กับเป๋งส่วนตัวของไอซ์เขาก็ไปมีเมียใหม่กันเพื่อนแยกย้ายกันไปเติบโตไม่ได้ติดต่อกันแต่ประการใด จนกระทั่งเมื่อไม่นานที่ผ่านมากันเพื่อนสองคนนี้โคจรมาเจอกันอีกกันเพื่อน มีการทักเฟซหากันมีการกดไลค์กดแชร์กันเพื่อนเหมือนว่าถ่านไฟเก่ามันจะเริ่มคุกรุ่นกันเพื่อนก็เลยทำให้ตัวของเป๋งหวาดระแวงกันเพื่อน ยิ่งเขาหวาดระแวงเขาก็ยิ่งไปส่องเฟซของไอซ์บ่อยขึ้นกันเพื่อน ปรากฏว่าตัวของไอซ์กันเพื่อนเขามีอาการแปลกๆเขามีท่าทีแปลกๆกันเพื่อน เนื่องจากว่าตัวของไอซ์กันเพื่อนเวลาเขาโพสต์เฟซบุ๊กเขาจะมีการติดแฮชแท็กกันเพื่อนหันหลังมาเมื่อไหร่ก็เจอกันเพื่อน ก็เลยทำให้ตัวของเป๋งคิดว่าการติดแฮชแท็กแบบนี้น่าจะหมายถึงเมียของเขานั่นก็คือตัวของนุ่นกันเพื่อนสองคนนี้น่าจะมา something จริงกับเบลกันน่าจะมาคุยกันอีกหนึ่งรอบกันเพื่อน นอกจากนี้ตัวของไอซ์กันเพื่อนเขาก็มักจะเช็คอินบริเวณบ้านของเป๋งกันเพื่อนตัวของไอซ์เองเขามีอาชีพเสริม เป็นคนติดไฟประดับตามงานต่างๆ กันเพื่อนงานบุญงานบวชตรงนี้เขาก็ติดกันเพื่อนรับจ้างทั่วไปติดเครื่องเสียงติดไฟ ทีนี้ตัวของไอซ์เวลาเขาไปทำงานเขาเช็คอินกันเพื่อน บางทีเขาไปเช็คอินแถวบ้านของเป๋งกันเพื่อนเขาไปรับงานแถวนั้น เขาก็มีการเช็คอินตัวของเป๋งก็เลยคิดว่าเป็นการโพสต์เยาะเย้ยเป็นการเช็คอินเยาะเย้ยกันเพื่อน มาเหยียบซานดังมาถึงถิ่นถึงที่กันเพื่อน ตัวของเป๋งเขาเป็นนักเลงเก่ากันเพื่อน เขาเคยเป็นเด็กช่างกันเพื่อนเรียนเทคนิค ตรงนี้เองมันเหมือนการหยามเกียรติกันกันเพื่อนไม่ใช่เจ้าถิ่นเช็คอินได้ไหมลักษณะเป็นแบบนั้นไปตัวของเป๋งเขาก็เลยไม่ยอมกันเพื่อน ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วตัวของเป๋งกันเพื่อนตัดสินใจบุกไปหาไอที่เทศบาล ตัวของไอซ์เขาทำงานที่เทศบาลกันเพื่อนสองคนนี้มีการท้าตีท้าต่อยกันกันเพื่อนแลกหมัดแลกมวยแลกควยกันอยู่สักพักกันเพื่อนปรากฏว่าไอซ์เชิงมวยดีกว่ากันเพื่อน ต่อยตีตัวของเป๋งยับกันเลยทีเดียวกันเพื่อนมีการเตะไปที่ยอดหน้ามีการต่อยไปที่ปลายคางกันเพื่อน ตัวของเป๋งได้เตะชีช้ำกระหล่ำปีกันเพื่อนร้องด้วยความเจ็บปวดสู้ไอไม่ได้กันเพื่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ยถูกเตะก็โอยถูกตีนก็โอยกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปสองคนนี้แยกย้ายกันกันเพื่อนชาวบ้านร้านตลาดเขาจับแยก ตัวของเป๋งก็หอบใจโซโซกลับมาที่บ้านกันเพื่อนไม่ได้แวะไปที่วัดตะโกแต่ประการใดกลับมาเลียแผลใจที่บ้านกันเพื่อนร่างกายก็บอบช้ำจิตใจก็ถูกเหยียบย่ำกันเพื่อน เขาก็เลยตัดสินใจจบเรื่องนี้ด้วยความตายกันเพื่อน ในวันที่ 4 มิถุนายนปีพ.ศ.
2568 กันเพื่อนช่วงเวลาประมาณ4 ทุ่มตัวของเป๋งตัดสินใจไปกินเหล้าย้อมใจกันเพื่อนกินเบียร์ไปหลายกระป๋องกินเหล้าไปหลายเป๊กกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปสะสมมานานความแค้นครั้งนี้กันเพื่อนมันต้องถูกสะสางมันต้องถูกชำระกันเพื่อนหลังจากเขากินเหล้าย้อมใจตรงนี้เขาก็เกิดอาการฮึกเหิมกันเพื่อนขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับมาที่บ้านกันเพื่อนคว้าเอาอาวุธคู่กายเป็นปืนขนาด9 มม.ซึ่งเขาซื้อมาตั้งแต่สมัยเรียนเด็กช่างกันเพื่อนตรงนี้เองเขามีอาวุธอยู่แล้วกันเพื่อนพอเขาได้ปืนตรงนี้เขาก็เลยตัดสินใจกันเพื่อนสวมชุดไรเดอร์สวมชุดไลน์แมนขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปที่บ้านของไอกันเพื่อนปรากฏว่าโอกาสมันมีจังหวะมันได้กันเพื่อนเหมือนฟ้าบันดาลเหมือนนรกสั่งกันเพื่อนจังหวะนั้นเองตัวของไอกันเพื่อนนั่งกินเหล้าอยู่กับสมัครพรรคพวกของเขาประมาณ 5-6 คนมีการกินหมูกระทะกันเพื่อนมีผู้ชาย5คนมีผู้หญิง1คนกันเพื่อนหนึ่งในเพื่อนของเขานั่นก็คือนายนรินทร์อาสากันเพื่อนอายุ34 ปีชื่อเล่นว่าต๋องต๋องเองเป็นเพื่อนสนิทกับไอกันเพื่อนติดไฟประดับด้วยกันทำงานด้วยกันกันเพื่อนสองคนนี้ก็เลยมานั่งสังสรรค์กันกับกลุ่มเพื่อนๆกันเพื่อนจังหวะนั้นเองตัวของเป่งกันเพื่อนเห็นเข้าพอดีกันเพื่อนเขาก็เลยวกรถกลับไปถามคนในวงเล่ากันเพื่อนบอกพี่ครับพี่ครับพี่สั่งอาหารหรือไม่พี่สั่งอะไรหรือไม่เขาทำทีเป็นไรเดอร์ไปส่งอาหารกันเพื่อนตัวของไอ้กับสมัครพรรคพวกตรงนี้ก็ตอบกลับไปกันเพื่อนบอกไม่ได้สั่งอะไรไม่ได้ต้องการอะไรกันเพื่อนแทนที่ตัวของเป๋งจะขี่รถออกมาเขาไม่ได้ทำแบบนั้นกันเพื่อนเขาบอกว่าพี่ไม่ได้สั่งไม่เป็นไรแต่ผมเอามาให้กันเพื่อนไม่ใช่อาหารแต่ประการใดแต่เป็นลูกกระสุนปืนกันเพื่อนสิ้นเสียงพูดตรงนี้ตัวของเป๋งตัดสินใจชักอาวุธออกมากันเพื่อนเป็นกระเจียวขนาด 49 ให้ไม่ใช่นะเป็นปืนขนาด 9 มม. ออโตเมติกกันเพื่อนจ่อไว้ในวงเล่าหลังจากนั้นเขาก็กดแบบไม่ยั้งกันเพื่อนเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวตะลึงตึงโป๊ะปังปะปังปะปังปังปะปังปะปังปังปะปังปังปังนี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของเป๋งกันเพื่อนลูกกระสุนวิ่งแหวกอากาศแตกกระจายกันเลยทีเดียวกันเพื่อนซัดเสพเนจรไปทั่วกันเพื่อนตรงนี้ตัวของไอซ์ถูกยิงไป2นัดส่วนตัวของต๋องถูกยิง1นัดล้มฟุบทันทีกันเพื่อนส่วนคนที่เหลือวิ่งแตกกระเจิงหายกระจายกันเพื่อนวิ่งหนีตายกันเลยทีเดียวหลังจากตัวของเป๋งก่อเหตุเสร็จตรงนี้ลูกกระสุนหมดแม็กกันเพื่อนเขาก็เลยตัดสินใจขี่รถออกจากจุดเกิดเหตุไปกันเพื่อนขี่หายไปในความมืดจังหวะนี้เองกันเพื่อนเพื่อนของไอซ์กันเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์เห็นว่าเหตุการณ์สงบเห็นว่าคนร้ายหนีไปเขาก็เลยมาช่วยไอซ์กับต๋องกันเพื่อนพาตัวของต๋องกับไอซ์ขี่รถกระบะกันเพื่อนเป็นรถกระบะนิสสันสีแดงจึ่งขึงกันเพื่อนขี่ไปข้างหลังกันเลยทีเดียวเอาตัวของต๋องกับไอซ์ขึ้นรถกระบะหลังจากนั้นก็พากันขี่รถไปโรงพยาบาลกันเพื่อนมุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาลลาดหลุมแก้วซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ2 กิโลกันเพื่อนทันทีที่รถเคลื่อนตัวออกไปส่งตัวของไอซ์กับต๋องไปที่โรงพยาบาลเหตุการณ์มันยังไม่จบกันเพื่อนปรากฏว่าตัวของเป๋งกันเพื่อนเขาขี่รถหนีไปได้สักพักกันเพื่อนเขาคำดูในกระเป๋าของเขาโทรศัพท์เขาตกกันเพื่อนเขานึกขึ้นได้น่าจะตกบริเวณที่เกิดเหตุกันเพื่อนเขาก็เลยวกรถกลับมาดูกันเพื่อนจังหวะนี้เองเห็นแต่ไฟแดงๆเห็นแต่หลังไวๆกันเพื่อนอ้าวไอ้ไอ้ยังไม่ตายไอ้ต๋องยังไม่เป็นไรกันเพื่อนขี่รถกระบะไปที่โรงพยาบาลตัวของเป๋งก็เลยตัดสินใจกันเพื่อนเบียดรถมอเตอร์ไซค์ตามกันเพื่อนเสียงดังแง นแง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 นส่วนรถกระบะก็ชิ่งหนีกันเพื่อนเหยียบดังปืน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 ไล่กันไปในถนนกันเพื่อนจังหวะที่รถกระบะกำลังจะเลี้ยวเข้าโรงพยาบาลอยู่นี่ปรากฏว่าตัวของเป๋งไปทันพอดีกันเพื่อนอยู่บริเวณหน้าโรงพยาบาลหลังจากนั้นเขาก็ไม่ลดลาวาศอกกันเพื่อนตัดสินใจชักปืนขนาด9 มม ออกมาอีกหนึ่งรอบกันเพื่อนเขาเตรียมแมกกาซีนไป2ชุดกันเพื่อนชุดแรกหมดไปไม่เป็นไรชุดที่2มีอีกกันเพื่อนเขาใส่แมกกาซีนเข้าไปใหม่หลังจากนั้นเขาก็แจกจ่ายความตายให้กับ2คนนี้กันเพื่อนนั่นก็คือตัวของไอซ์กับต๋องกันเพื่อนสาดกระสุนแบบไม่ยั้งดังเป็นกองชุดตะลึงตึงโป๊อีกหนึ่งรอบกันเพื่อนปังปะปังปะปังปังปะปังปะปังปังปะปังปะปังปังนี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของเป่งกันเพื่อนลูกกระสุนวิ่งแหวกอากาศเจาะทะลุร่างของตองกับไอซ์พุนทั้งร่างกันเลยทีเดียวกันเพื่อนนอกจากนี้ยังมีลูกหลงกันเพื่อนลูกกระสุนบางลูกวิ่งหนีวิถีกระสุนกันเพื่อนตรงนี้เองไม่ได้เข้าเป้าหมายแต่ไปเข้าโรงพยาบาลกันเพื่อนกระจกแตกกระจายคนไข้บางคนถึงกับวิ่งหนีตายบางคนป่วยติดเตียงถึงกับลุกขึ้นวิ่งกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปหมอพยาบาลตรงนี้ฉี่แตกฉี่ราดกันเพื่อนเกิดความชุลมุนวุ่นวายอยู่ในโรงพยาบาลจังหวะนี้เองกันเพื่อนตัวของเป๋งหลังจากมันสางแขนเสร็จกันเพื่อนเห็นว่าตัวของตองกับไอ้ตรงนี้แน่นิ่งไปมันก็เลยตัดสินใจขี่รถหนีไปในความมืดกันเพื่อนทันทีที่เหตุการณ์สงบกันเพื่อนตรงนี้เองหมอพยาบาลตั้งสติได้กันเพื่อนเดินมาดูตัวของไอ้กับตองกันเพื่อนปรากฏว่าสองคนนี้แน่นิ่งกันเพื่อนเขาจากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับไม่ได้ยินเสียงร้องไม่ได้มีชีพจรแต่ประการใดกันเพื่อนหลังจากนั้นก็มีการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ลาดหลุมแก้วกันเพื่อนตรงนี้เองมีจุดเกิดเหตุถึง2จุดกันเพื่อนนั่นก็คือในซอยโรงปุ๋ยรวมถึงโรงพยาบาลกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยแบ่งออกเป็น2ชุดกันเพื่อนชุดหนึ่งลงตรวจในพื้นที่ซอยโรงปุ๋ยชุดหนึ่งลงตรวจในพื้นที่โรงพยาบาลกันเพื่อนหลังจากตำรวจลงพื้นที่เพื่อไปเก็บพยานหลักฐานปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไปได้หลักฐานเด็ดมานั่นก็คือโทรศัพท์ของเป๋งกันเพื่อนมันตกอยู่บริเวณที่เกิดเหตุตกอยู่ในซอยโรงปุ๋ยกันเพื่อนตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เปิดดูก็สามารถระบุตัวคนร้ายได้แบบชัดเจนกันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็ออกไล่ล่าตัวของเป๋งกันเพื่อนใช้เวลาไม่นานประมาณ 3-4 ชั่วโมงสุดท้ายท้ายสุดตัวของเป๋งก็หนีเวรหนีกรรมหนีการกระทำไม่พ้นกันเพื่อนเขากำลังจะหนีไปสมุทรปราการปรากฏว่าเขาถูกจับกลางด่านกันเพื่อนเนื่องจากว่ามีการประสานงานไปยังสมุทรปราการจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ลาดหลุมแก้วกันเพื่อนมีการไล่กล้องวงจรปิดดูเห็นว่าตัวของเป๋งจะหนีไปสมุทรปราการเขาก็เลยตั้งด่านสกัดสุดท้ายท้ายสุดก็จับตัวของเป๋งได้โดยละม่อมกันเพื่อนหลังจากนั้นก็มีการคุมตัวของเป๋งกันเพื่อนมาที่สภ.ลาดหลุมแก้วกันเพื่อนมีการลงบันทึกจับกุมตัวของเป๋งเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธกันเพื่อนเขาก็รับสารภาพแต่โดยดีกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการสอบปากคำถามหาแรงจูงใจตัวของเป๋งเขาก็บอกเพียงสั้นๆกันเพื่อนว่าตัวของไอ้ไปตีท้ายครัวเขากันเพื่อนเขาจับได้เขาหวาดระแวงกันเพื่อนตรงนี้เองเหมือนถ่านไฟเก่ามันกำลังจะคุกรุ่นกันเพื่อนเขาก็เลยตัดไฟแต่ต้นลมกันเพื่อนตรงนี้เองไม่ให้เหตุการณ์บานไปไม่ให้เมียเขาไปเล่นชู้เขาก็เลยตัดสินใจไปยิงชู้ลักษณะเป็นแบบนั้นไป นี่คือคำรับสารภาพสั้นๆ จากเป๋งกันเพื่อน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการตบบ่าเป๋งเบาๆกันเพื่อนพร้อมกับแจ้งข้อหาให้กับเป๋ง4ข้อหาใหญ่ด้วยกันกันเพื่อนหนึ่งก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองกันเพื่อนมาตรา289กันเพื่อนอัตราโทษคือประหารชีวิตสถานเดียว มีการเตรียมการมามีการเตรียมปืนมามีการวางแผนมาลักษณะแบบนี้ประหารสถานเดียวกันเพื่อนส่วนข้อหาที่2นั่นก็คือข้อหาพยายามฆ่า เนื่องจากว่าตอนเป๋งก่อเหตุที่โรงพยาบาลมีคนได้รับบาดเจ็บกันเพื่อนมีคนถูกลูกหลงบาดเจ็บหลายคนกันเพื่อน ตรงนี้เองก็โดนข้อหานี้ไปอัตราโทษ2ใน3ของคดีฆ่า ส่วนข้อหาที่3นั่นก็คือพรบอาวุธปืนกันเพื่อนอัตราโทษ1-10 ปี ข้อหาที่4ก็คือยิงปืนในที่สาธารณะอัตราโทษ5ปีกันเพื่อน นี่ก็คือ4ข้อหาใหญ่ๆที่ตัวของเป๋งได้รับจากการกระทำครั้งนี้กันเพื่อน หลังจากนี้ไปตัวของเต๋งก็ต้องจรเรเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำกันเพื่อนแผลนี้เองมีหลายกระทงมีหลายข้อหา ติดคุกแน่ๆไม่ต่ำกว่าตลอดชีวิต หรืออาจจะมีประหารชีวิตกันเพื่อนอาจจะ1ตลอด1ประหาร หรือว่าอาจจะ2ประหาร1ตลอดลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนอ่วมอรไทยออกมาอีกทีลูกบวชกันเพื่อนเมียเลี้ยวแน่นอนเมียลื่นแน่นอน ขนาดเองอยู่เมียยังไปมีคนใหม่นับภาษาอะไรเองติดคุกตรงนี้เองยกมือ bye bye เมียเองตูดเปียกตูดแฉะส่วนเองกินข้าวหลวงไปกันเพื่อน รับจบรับเจ็บไปก็แล้วกันสำหรับเป๋งกันเพื่อน สุดท้ายนี้ก็ขอให้ดวงวิญญาณของสองคนนี้กันเพื่อนไม่ว่าจะเป็นไอ้กับตองไปสู่ภพภูมิที่ดีก็แล้วกันกันเพื่อน ผมก็ไม่แน่ใจว่าคำรับสารภาพของเป๋งจริงเท็จแค่ไหนกันเพื่อน คนตายพูดไม่ได้คนเป็นพูดได้กันเพื่อน ตรงนี้เองเราก็ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจกันเพื่อนสำหรับใครที่เคยมีอดีต มีผัวเก่ามีเมียเก่ากันเพื่อนตรงนี้ตัดความสัมพันธ์ได้ก็ตัดกันเพื่อนอย่าไประหองระแหงกันอย่าไปตอแยกันกันเพื่อนอย่าไปติดต่อกัน เพราะความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์มันไปทำลายความรู้สึกของคนใหม่กันเพื่อน อาจจะมีจุดจบเหมือนเรื่องนี้ก็เป็นไปได้กันเพื่อนเพื่อนเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม